เอาละครับสวัสดีครับจากทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับ วันนี้ลูกค้า อยู่บ้านโคกปราสาทนะครับโคกปราสาท บอกว่ารถ น่าจะพังนะครับ เวฟ110ไอพัง เอาละครับมาถึงทางแยกนะครับแยกตะจรูกนะครับ ไปไม่ถูกครับว่าซ้ายหรือขวา
เจ้า
นะครับและแล้วก็ถึงบ้าน จระเข้มากนะครับ ถึงจระเข้แล้วจะไปทางไหนต่อ เราไม่เคยมานะครับบ้านโคกปราสาท แต่ในเมื่อลูกค้าบอกว่ารถขับไม่ได้พังเราก็ต้องมานะครับ เพราะเป็นขาประจำ
เห็นช้าง มันถือช้าง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทบร4010แล้วเลี้ยวขวา
ซ้ายนี่เหรอ
ซ้าย
นะครับถึงแยกแล้วนะครับเลี้ยวซ้าย บ้านโคกปราสาทโอ้ไปยากเหมือนกันเนาะ
นะทะเบียนรถยนต์ใส่มอไซค์ลง
โอ้ที่เป็นรถยนต์สัมมาไซค์
โอ้ยลูกค้าเราจะอยู่ไกลแต่เนาะ เขาไปหาเราแต่ละทีคงจะยากเนาะเพราะมันไกล เหลืออีกกี่กิโลนี่ประมาณ10กว่ากิโลบนหอนี่เอง
ทางถูกครึ่งถนนแล้ว เขียวให้ด้วย
ถึงนู้นเลี้ยวขวา โอ้โห
เลี้ยวขวา
บ้านโคกปราสาทนะครับ อันนี้คือบ้านโคกปราสาทนะครับ บ้านก็ หมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นบ้าน ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับ
โอ้หลุมเยอะหลุมเยอะ
มันเยอะมาก
ช่างบนหอนะครับเป็นโชเฟอร์ ปราบเซียนหรือเปล่าถนน
น่ากลัวอยู่
มาถึง
ซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เอ้า ทำไมในรูปบอกขวาวะ
ก็หมายถึงคุณจะอยู่ทางซ้าย
อย่างงั้นก็จอดแถวนี้แล้วกัน
จอดตรงนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวนะ โทร
นั่นเจ้าของเดินมาแล้ว ไม่รู้ นายนะเจ้าของรถอยู่ไหนน้องคงตุตราเลย เฮดเรามันโมติเจียบ นี่รถเวฟ110ไอไปเกิดยังนาบง
វាផ្សេងចេញធំ
อ๋อเสียงก็น่าจะลูกสูเวน
ឬខាងរិញខាងហ៎
ลูกสูเวนวาวเนี่ยเนาะ
បាទ
จะต้อง ตานายต้องโมไม่ก็โมลืนเลยต้องเอานุ่มๆอยู่ต่างโมลืนเลย
ណា
ต้องถ้า อ๋อเดี๋ยวผมไปเอาตังค์มาให้แป๊บหนึ่งปื๊ดเดียวกลับถึงบ้านกลับถึงร้านคืน ไกลนะเนี่ย
ឆ្ងាយឡើយទេលោកនេះ
ไม่เลยมันสเกิลโฟลแต่นี่ตู้วิ่งตู้ขนาด
បានទូត្រេទេវា
ยาเลย
បាទ
โมไซบ้านเนาะ
បាទ
เอาฟิวกับปลื้มหอจัดยก
เดี๋ยวไปดู
โชว์ก่อนเอามึงมายกละ
ลูกสูเวนดิ
បាទ
ยกโกนเลย
53
โกนาสามเบาวมันเจียกับดูวาวพอง
បាទ
บตังซอลก็ดาโทดาวไอ้เนาะ
បាទមាន3ពឿន
เออที่จัดสรรในบ้านเลย
នេះ
อันนี้เตี้ยไหนเนี่ย
เดี๋ยวชนะ
បាទនេះចានោះ
นับเตี้ย
จากการเล่น
อ๋อพี่เตี้ยไฟผ่าหมากนี่
បាទនោះ
เฮ้ยจะกุยมานี่หน่อย
ตึงอยู่
กุยมานี่หน่อยกระบูนแล้ววะ
กูดูหมู่บ้าน
แน่เจ้ากุยประโคนชัย
เฮ้ยเราหามา
สวัสดีครับโอ้ยังอ๋อเตี้ยกุยนั่นเองจ้ะ ให้รถเองไฟผ่าหมากยังใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ไหนลองไฟผ่าหมากให้ดูสิ เร็ว วันนั้นลองไฟผ่าหมากสนุกไหม อันนี้ครับเจ้าของ เฮ้ยเรามาดาวตีได้ เอาโชว์ได้ รถเองใส่วงล้อยัง
ยังครับ
แล้ววงล้อไว้ตรงไหน
ในบ้านครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อย เขาซื้อโลมาไว้บอกว่าไว้ในห้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบบนี้สนุกเตรนะมาดิ ตามบุรีเฮ้ยนี่ นายอยู่ตรงไหน ยาย ไปสนอกระเบียไปไหนอยู่ไหน ธรรมดามันก็ได้ที ไหนโลไหนสเมัทเองอยู่ไหนเนี่ยสเมัทอยู่ที่อ่ะไหนดูโลที่ซื้อมาก่อน โลดำนะครับไว้ในบ้านเลย ตามมาถ่ายโลถึงบ้านเลยนะครับ
นี่ขายกี่บาทนี่ขายไหม โอ้
เป็นไร
ไม่มีอะไรหรอกผมทำจริง
อันนี้รถใครนี่
รถเป็นรถที่
อ๋อ
เอาฝากไว้
อะไรเขาไม่ได้ต่อราคา
อันนี้สุกยัง
ยังครับ
ไหนมานี่ไหนสเมัทที่ไฟผ่าหมากไปดูก่อน
ขายไหมขายไหม
เดี๋ยวมีเรื่องจะสัมภาษณ์อีกหนึ่งเรื่อง จำได้แล้วตอนนี้โกหกไม่ได้นะครับ อันนี้สเมธ อันนี้สเมธที่ไปใส่ไฟพาหมาก โอ้สัมภาษณ์ยายพองเฮ้ยเอ็งเคยบอกว่ายายไม่เคยเปิดไฟเลี้ยว จริงไหม ยายชบถามก่อนยายขับรถเปิดไฟเลี้ยวไหมครับ
เฮ้ยខ្ញុំក៏កុយបាក់កុយស្អីទេ
โอ้ยายไม่เคยเปิดจริงๆตอนนั้นไปถ่ายคลิปบอกว่าแอบใส่ไฟพาหมากบอกว่ายายไม่เคยเปิดไฟเลี้ยว
ជីមកគេដេញបាក់ไฟเลี้ยวไฟស្ដីទេ
มันเองแสดงว่าเองไม่ได้โกหก เนาะเองขโมยใส่ พอดีหลานไปขโมยใส่ไฟพาหมากขโมยใส่แล้วยายไม่รู้เรื่องเพราะยายไม่เปิดไฟเลี้ยว แหม แต่ยายไม่เปิดยายเอ็มคือเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม
ទេ
ถูกต้องเลย แสดงว่าเองไม่ได้โกหกเนาะ
ជី ជីមិនគេដេញបាក់ ស្ដី ទេ
แต่ ยายขับรถได้ปกติแต่ไม่เปิดไฟเลี้ยว โอเคอันนี้ นี่มือเวียลุยด่ายายเนี่ย ลุยด่านี่ก็สิฟัน แล้วนะขโมยใส่ไฟพาหมากด้วย เดี๋ยวถามก่อนยายได้ด่าไหม
ដាក់ហើយក៏រឿងខាត់វា
ไอ้ยาย โอเคครับบ้านโคกปราสาทน่าอยู่นะครับเป็นหมู่บ้านแบบ ลูกทุ่งเราครับ
จ้า
งั้นไอ้เมียนโอ้ยสีใหญ่ บ้านไตร
ជីនេះបានក៏បានណាបានរត់ត្រីទេ
อันไหนมันด่าสตุย
ដាក់ញណាដាក់ក៏បាន ផតាហូប
ได้โอเค โอ้บ้านก็น่าอยู่นะครับ นุ่งพี่เนี่ยเจ้าเนี่ย
จ้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกลับแล้วเดี๋ยวมีน้ำจิตน้ำใจมีเล็กๆน้อยๆยาย100 บาท
จ้า
ครับผม ไอ้นาย ไอ้อะไรนะไฟพามาก100 บาทเอา โอเค วันนี้อุตส่าห์มายืนดูเดี๋ยวมีเท่าไหร่วะ ว่าเหลือ20นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมเนอะ ยังไงกรอยมาบุรีพอเนอะ
จ้า
โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ